งานบวชลูกชายคุณขี่เชือกอะไรครับ
เฮีย
แถบสั้นบัวบาน
ก็ต้องแถบสั้นเลย
อ้าวพี่บัวล่ะ
ฮะ
บัวบานขี่บัวบานเนี่ย
อะไรนะ
บัวบานขี่บัวบาน
บัวบานให้ต้นบัวขี่
อ๋อต้นบัว สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่งานแห่บ้านหนองบัว เราไม่ได้ใช้ไมค์นะเพราะว่า เสียงแตกแน่นอน เดี๋ยวถ่ายให้ดูสักคลิปหนึ่ง เสียงดังเถอะวะ โอ้ยหนองานแห่ข่อยติดโควิดสิดับไปน้องเอ้ย แป๊บซี่ครับโอ้โห แป๊บซี่ครับแป๊บซี่วันนี้ อันนี้คือ รถของแป๊บซี่ครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  แล้วก็ รอดูนะครับรอดู แป๊บซี่ครับ ยอดรักสลักใจเยอะ อะไรนี่ครับ หาร้อยหาร้อยยังเราหาร้อยเลย เดี๋ยว มียอดรักก่อน สวัสดีครับเออ โอ้เป็นตะบวนไหนวะ โอ้ เสียงดังมาก
หากบ่าวบองอีสานตายน้องนี่หากบ่าวบองอีสานตายหากบ่าวบองอีสานตายน้องนี่หากบ่าวบองอีสานตายน้องหักผู้เอาจนหมดใจน้องหักผู้เอาจนหมดใจเสียจังไดล่ะสิได้เป็นแฟน
แป๊บซี่ลำแป๊บซี่ลำ
ตัวน้องนี้คนฮักแท้ผู้บ่เอากับแม่บ่ก็ใช้แดนตัวน้องนี้คนฮักแท้ผู้บ่เอากับแม่บ่ก็ใช้แดนอยากได้ไอ้นี่มาควงแขนอยากได้ไอ้นี่มาเป็นแฟนผู้บ่าวชายแดนและกัมพูชา
โอ้อะไรอะไรดิ้นแล้ว
เอ๊ มองจ้ามองจ้ามาคนดีบอกอายเทน้องนี้เขาสัญญา มองจ้าน้องจ้ามาคนดีบอกอายเทน้องนี้เขาสัญญาอยากเป็นแฟนกับอายดังใจว่าอย่าบอกอายเป็นแฟนนะเขาว่าอยากอายเทวดาฟ้าดิน แม่ห้างจนหมดสิ้นสาวอีสานเป็นคนหาแค่เห็นบ่เอากับแม่ห้างจนหมดสิ้นหนูภาษาน้ำอายบ่เป็นอุปแม่น้ำอายบ่เป็นใหญ่สอนน้องแม่นนาพี่กันเติม เอ น้องเป็นสาวอีสานดอกพัดถิ่นได้เห็น surin ชิลีกะแสงปืนน้องเป็นสาวอีสานดอกพัดถิ่นได้เห็น surin ชิลีกะแสงปืนดินแดนมีเพลงดอกกันตึมน้องเป็นสาวที่บ่าวดอกกันตึมนำโซ่ผู้เพิ่งเป็นภาษาทะเล ต้องมนเขาแล้วหรือนี่ไปโดนของดีของเขาแน่แน่ต้องมนเขาแล้วหรือนี่ไปโดนของดีของเขาแน่แน่จ้องตาเย็นชาหรือใจแท้จ้องตาเป็นเป็นนะตั้งแต่ผู้บ่าวข้าแม่อีสานตา
เป็นตะบวช เป็นตะบวนนะพี่น้อง พอรุ่นพ่อบวชไม่ใหญ่ โอนให้รุ่นน้องกับรุ่นลูกไปครับ โอ้เสียงดังดี
เขาแล้วหรือดีจะโดนของดีของเขาแน่แน่
ซัมเหมาครับซัมเหมา มากับพายยอดรักสลักจุย งาประมาณ
มักเป้าเมียป่าจ้า เมียไอ้ป้าน้องก็สาหาเป่า อย่าหาเศร้าๆเด้อไอ้คนโล ส่งหัวยิ้มให้น้องก็ บอกไอ้คนรออยากโศกเศร้าเสียใจ น้องก็เป็นยิ่งธรรมดาว่าได้มาจะสวยดอกอายขอยกส่วนเรื่องของร่างกายมาหัวใจบ่มีไผ อย่าแต่โตโนบอกลามคือเมียโตของอายนั่นนาของอายนั่นนาเก็บข้าวชวนพูดเหตุจังใดบ้านน้องสีลองเมาก่อนนะ บ้านข้าหัวใจดอกลีลาบ้าว
ควันควันออกอันนี้ไปเลย
กับอายน้องสิเวลาคำยาอย่าเสียเวลา
ควันออกปาก ท่อรถ
ที่จะบอกเจ้า เรื่องเมียเก่าน้องไม่ได้น้อยใจน้องคิดสายน้องสิขอเลี้ยงสอง อย่าแต่โตน้องบอกลาคือเมียโตของอายนั่นนะของอาย
ไปเต้นข้างหน้าครับ
เอาชวนคุณเหตุจังใดว่าน้องที่ลองเอาก่อนนะ มันหาหัวใจน้องลีลาบ้า
มาครับมาข้างหน้าแล้ว
อายน้องสิเป็นรักคำยาอย่าเสียเวลาที่จะมาจะน้องเรียก สุดท้ายและชีวิตของเจ้า
เต็มคาราเบลแล้ว
เรื่องเมียเก่าน้องที่ได้น้อยใจ
เต็มคาราเบลแล้วกว่า
น้องที่สายน้องสิขอเลี้ยง
ตกสากไงเด้อนะ เต็มคาราเบลแล้ว
ขอบคุณค่ะ
พิเศษตามเพลงตามคำขอในรอบนี้ครับผม ไป พิเศษทีมงานแม่ครัวสุดสวยครับขอมากแต่ว่าไปกินเขาเมื่อเช้านี้
อันนี้ลีโอลีโอลีโอ ลีโอกินลีโอ ลีโอกินลีโอ
ตอนพี่น้องฟอ
อันนั้นบัวขาว
ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาบ้านได้พบเธอนั้นสุขสำราญพบในงานทางบ้าน
บัวขาวบัวขาว โอ้ได้หลายเว้ย
สามัคคี
แต่ละคนได้หลายแต่ละคนนี่ ได้อะไรบาทแล้วเนี่ย
โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเป็นสีไอ้ก็ฝากทางโลกฝากไว้เป็นโปรดสงสารปลานี
ผ่านมานี้และเห็นใจ
และ ใจ ไอ้นี้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความรักให้สดใส ยันในน้องคนดีบ่เห็นใจหรือที่มายากตกคนบ่ มี ไอ้สิหาเงินทองไปขอแต่งอาดองแต่ไอ้พร้อมจะไปขอก็ให้น้อง
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
ตั้งตารอ
โอ้
น้องจะรอ
ขายไปท่านแล้วขายไปท่านแล้ว
มีบ่
ห้าร้อยกับห้าร้อยแต่ขอห้าร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสี่สี่โอ้โหครับเสียว
ยกยอนปอนไปครับผม เชิญเชิญ ทีมงานเจ้าภาพส่งเสียงหน่อย
สวยงามมาก
ได้มาพบคนงามชื่อเต้นแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา
คือว่าเขาเต่าแหล่เนาะสิพี่น้อง
ตาว่า ได้พบน้องเหือนนั้นสุขสำราญพบในงานพระบาทสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเบ่งเสียงไอ้ขอฝากฮักน้อง
ว่าต้องเบนถอดปะ เฮ้ยจอ ก็เป็นงานแห่ครับผมงานแห่ ของบ้านน้องบัว แต่เขาแห่อย่าง แห่ออกพรรษาป่ะ บวชออกพรรษา สบาย อ่า งานบวชลูกชายคุณขี่เชือกไหนครับ
ฮะ
งานบวชลูกชายคุณขี่เชือกไหนครับ
เฮีย
แถบสั้นบัวบาน
ก็ต้องแถบสั้นเลย
อ้าวพี่บัวล่ะ
ฮะ
บัวบานขี่บัวบานเนี่ย
อะไรนะ
บัวบานขี่บัวบาน
บัวบานให้ต้นบัวขี่
อ๋อต้นบัว
แต่บัวขี่มาไม่ได้
อ๋อ
บ่ต้องยานเป็นความทางดอกนาบ่ต้องยานเป็นความทางดอกนาอันที่ว่าไปเราได้ก่อนนี้ทางไอ้ก็ต้องใจบ่ต้องก็ต้องยอมไปทุกทางต้องมีความสุขว่าและทางไอ
ฮะ
เมื่อดูแล้วมันเป็นหัวใจ อยู่ไปก็ไม่มีความหมาย ความรู้สึกที่เองก็อายแสนอายที่ดูแลเอ้ยดีที่สุดไม่ได้ เป็นผู้ชายดูไม่น่าศรัทธา เลือกเอาที่เจ้าสบายใจ ที่บนละใบยังพอมีเวลาสิ่งของเธอเลือกเองที่ไม่ว่า หากเขาทอดทิ้งที่ยังรักษาน้ำตาเอกให้ก็ว่าให้ก็นะดูแลใจ เลือกได้กับสิ่งที่เธอหา ความเจ็บช้ำมีบ้างไม่เป็นไร ถึงเธอจะอยู่เคียงคู่กับใครอยากให้อภัยสีเพียงใดสิอดเออ
เออถ่ายถ่ายเชือกไหนอ่ะ ถ่ายเชือกไหนถ่ายเชือกไหน ถ่ายเชือกไหน เชือกนั้นเชือกนี้บ่ ถ่ายเชือกนี้ถ่ายเชือกนี้ เออ ห้าร้อยห้าร้อย
แต่ทำพลังไม่พบตามนา เอาที่เธอ ถึงบ้านสบายใจ
แฟนแฟนของพี่เหมา เออทิ้งทิ้งทิ้ง
ฝากไม้สามต้นครับฝากต่อในรอบนี้ก็ส่งต่อสาวกันแล้วกันฮะ
เออยืนแล้วยืนแล้ว ป๊าดเถอะ สุดยอด เต็มคาราเบล
ใครมีสามสองส่งน้องมาเป็นประจำเจ้าเก่าคนเดิมสมาเด็กเนื้อแต่ไม่อนงแต่ไทยบัตรเก็บฟ้าดงก็จนเพียงระ
โอ้
นะ บอกว่าพี่ไม่มากมาย จากชายที่ไรเขาว่าครั้งพลาด จะตอบไม่ตอบไปไปบัตรมาตามใจกระบัด
สนุกสนานครับวัน
ที่ดังมันต้นบนหัวใจ
รถแห่ก็สนุกสนาน
แค่บอดก้อนแค่ ใจ จับ แต่ของไป จับหองไว้ในหัวใจบ่วิธีอาจต้นไม้กาดที่ของสามารถสักดบอดบอหักบ่พอไม่ยอมสีมาเลยดังหัว ดังหัวสีมาเลยดังหัว ไม่สะดวกไม่บางคำตัวตรงนะ ไม่สะดวกไม่บางคำตัวตรงนะไม่มีเวลาไม่ตอบก็ไม่จะเดิน
โอ้ลืมไปอันนี้ยอดรักเลยว่ะ
สาวกันละกันครับ
เฮ้ยเฮ้ย อ๋อ อันนี้ศาลพระภูมิด้วยว่ะ เอาว่าเอามาเซยวะ เออ มีการศาลพระภูมิด้วยเอฟซีนะครับ เออ เอ้ยเอ้ย ไอ้ไอ้ไอ้เอ้ยเอ้ย แสดงกายกรรม ขึ้นทีเจียช่าง อ้าวรถใครอ่ะ ยึดเลยครับ ยึดเลยครับยึดรถเลยครับ โอ้ลมแรงมากครับ ใช้ไมค์ก็ไม่ได้ก็แตกอีกเพราะว่า เพราะว่าไอ เสียงดนตรีมันดังก็แตก เดี๋ยวพี่แป๊บลงก่อนนะ โอ้ถ่ายรูป ถ่ายยอดรัก ยัง ยังเท่อีกครับ โอ้งายาวมากเลย ตัวนี้น่าจะเป็นในอนาคตน่าจะยาวที่สุดเลยครับ เพราะว่าไม่ตัดไง ป้าดวงตาแลนอีกเด้อ ยอดรักสลักปี บัวขาว แอฟซี่ เขาแห่อ้อมโบสถ์ด้วยครับ โจโจโจ เยอะเยอะเยอะ โอ้โหแบบเต้นเท่ไหมแบบ เฮ้ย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  เออ เสร็จงานแล้วกลับบ้านได้ นะครับ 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 กลับบ้านแล้วบ่
ย่าอยู่โบสถ์
ขี่ไปเลยขี่ไปเลย
เหลือหกสิบไหลเหรอ
ไม่
ไหลไหม
ไม่
ไม่มีคลื่นเลยว่ะ
ไม่มีขึ้น
สวัสดีพี่ช้างนะ หล่อจังเลย พอใจน้อยสิขอละอ้อนถึงแต่ เล็กๆนอนตะแคงไม่ได้คำควรอันมา เมื่อได้เมียสิแกนอน ไอ้เอ้ยเจ้าอยู่ใส่อยากมาลุยพอสิ้นบนแต่ข่าวก็นานแล้วนะ อันมาอายสุขใจที่น้องนี่รอทุกคืนนอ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 นฟังบอนนอนนี่นอนนอนฟังแต่บอน เอาผ้าม่านขึ้นไปนะคะ มันพันคอมือกอง ขอเสียงคนสีฟ้าผัวได้แล้ว เดี๋ยวนะผ้าม่านพันคอมัน เฮ้ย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 
โอ้ดังดีดังดี
ร้องได้ร้องช่วยกันนะเพียงเพื่อชีวิตนะเด็ก คนดีอยากมาเป็นตะสังกะดอ รูปบ่หล่อแต่ว่าพี่คุยใหญ่ป่าผัวสมบัแล้วมาอยู่กับไม้ผัวบ่เราใจป่าสมป่า
เดี๋ยว ไปก่อนครับไปก่อนนะผม ฝากกด subscribe กดติดตามและกดแชร์ด้วยนะผม สวัสดีครับ
เป็นคนที่ฟ้า